Lexus แอล เอ็ม สามศูนย์ H ครับ คันนี้เป็นรถผู้ใหญ่ใจดีครับ บอกว่าเสียงคันนี้เป็น Mark Levinson แล้วนะ คันนี้ หก ล้านกว่าบาทนะครับลำโพงเป็น Mark Levinson แต่ลูกค้าบอกว่าเสียงไม่พอก็ง่ายๆเลยรถสมัยใหม่ครับ เวทีเสียงจะอยู่ตรงคนขับเนาะด้านหลังก็จะเบานะครับ พอเร่งเสียงคนขับนี่โอ้โหหูเจ็บและข้างหลังยังแบบเครือๆอยู่เลย คันนี้เราเลยอัปเกรดชุดเครื่องเสียงให้ใหม่ครับ ก็จะมีเป็นชุดลำโพง Focal นะครับเป็น สาม ทางนะ เป็นรุ่น Flex Evo พี เอส หนึ่งหกห้า เอฟ สาม อี สาม อี คืออะไรก็จะมี Woofer หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเสียงกลาง tweeter แบบนี้นะครับแยกกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยตำแหน่งไหน ของ Toyota หรือ Lexus อ่ะที่ติดไว้จะเป็นลำโพงธรรมดาเลยนะครับ แต่คันนี้เป็น Mark Levinson จริง ๆ นะ นี่ Mark Levinson คือแบรนด์เทพนะครับ คือเสียงดีอยู่แล้วนะครับ แต่ลูกค้าอยากเพิ่มมิติเสียงและอยากให้เสียงด้านหลังดัง ทีนี้เราจะแยกระบบเสียงจากด้านหลังกับด้านหน้า ก็คือเชื่อมบลูทูธเปิดด้านหลังดังอย่างเดียว คนขับก็ไม่ต้องกวนเขาแล้วนะครับ อันนี้อ่ะให้ดูอ่ะแล้วพอต่อมาครับ เราจะใช้ชุดกำลังขับเป็น Musway เอ็ม หก นะครับหก Channel แบบนี้เลยนะครับหก Channel ขับอะไรบ้าง อันนี้เลยแยกเลยลำโพง หก ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จูนเสียงแยกเลยนะครับ แล้วก็บวกอีก สอง ก็คือเป็นขับ sub นะครับตัวนี้อ่าให้กำลังขับถึงอะไรอ่ะ มาดูครับนี่ เจ็ดร้อยแปดสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับหก Channel นี่แล้วก็เท่านั้นนะครับ เสียงร้องเสียงกลางแบบนี้ครบแล้ว ยังขาดเสียงเบสได้ไงนะครับ กับ sub Audison เอ พี บี เอ็กซ์ สิบ เอ เอส นะครับ เพิ่มองค์ประกอบให้เพลงมี mid bass ที่กระชับนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูว่าลำโพงติดตั้งตรงไหนบ้างนะครับไปเราจะไว้ตรงประตูสไลด์ตำแหน่งนี้ อันนี้คือตำแหน่งลำโพงเดิม แล้วก็ tweeter เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในแผงประตูเดิม อันนี้ลูกค้าบอกเลยนะครับว่าให้เน้นว่าแบบเหมือนรถไม่ทำอะไร คือดูไม่ออกเลยว่ารถทำเครื่องเสียงมา คือเพื่อนขึ้นมาคือแบบเฮ้ยทำไมรถเสียงดีจังนะครับ แล้วก็ส่วน sub ไว้ตรงนี้ครับ sub Audison สิบ นิ้ว พอพับเบาะลงเก็บของหมดนี้จะดูไม่ออกเลยว่าคันนี้ใส่ sub มาด้วย และส่วนลำโพงตัว สาม นิ้วนะครับ เราจะไว้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมนี่ตัวเดิมตรงนี้นะครับเราก็จะไว้ตรงนี้เลยก็คือครบจบเลยนะครับลำโพง หก ตัวอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยว่าจะเพราะขนาดไหนครับเซตนี้ผมรับรองเลยว่าเด็ดแน่นอนนะครับกับ Focal นะครับ
하나, 둘, 셋.
โอ้โห เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ กับการอัปเกรดชุดลำโพงนะครับ Lexus แอล เอ็ม นะครับ คันนี้เป็นลำโพงหน้าไม้นะครับ พี เอส หนึ่งหกห้า เสียงดีมาก Made in ฝรั่งเศสนะครับ พร้อมกับแอมป์แล้วก็ sub ผมไปฟังอีกรอบหนึ่งจะฟังมันก็ได้ ฟังเพราะก็ได้ครับ มามามาฟังในรถกันดีกว่าโอ้โห เบสเป็นลูกก็หึมนี่คือหลังอย่างเงี้ย ใครอยากฟังมันก็ได้นะครับสำหรับผู้บริหารนะฮะ แต่ว่า ดู
Paris or Rome.
Wanna go home คันนี้จะเป็นรอบทิศทางนะครับ คู่นี้เปลี่ยน แล้วก็ข้างหลังเราเพิ่มมาด้วย มันรับกันพอดีอยู่ตรงกลาง แล้วก็เบสที่มากระชับกระชับพอดีไม่ได้แรงมากนะครับ ฟังเพราะสบายๆ จะฟังมันก็ได้ ปรับ boost เบสเพิ่ม จบจบเลยนะครับ คันนี้สำหรับผู้บริหารเหมาะมากครับ เครื่องเสียงจัดไปครับ